เฮ้สวัสดี player เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันว่าทำ reaction รอบแรกแล้วมันจะได้ผลดีขนาดนี้ เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมีสู่รายการ victorycast นั่นเอง ก็วันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคลิป reaction ภายใน TikTok กันนั่นเอง เย้ แล้วกูจะเย่ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> สำหรับภายในวันนี้นะฮะก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราทำการค้นหา Minecraft ภายใน TikTok เนี่ยเราจะเจออะไรกันบ้าง ต่อจากคราวที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมที่เราทำการ research คำกว้างๆไป ก็คือคำว่า Minecraft ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะว่ามีทั้ง Minecraft Meme Minecraft Go นะครับแล้วก็อีกอื่นอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาค้นหา research อะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่หน้าแอป TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ค้นหานะฮะไหนดูซิคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้นะผมลองค้นหา Minecraft Go ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองค้นหาอันอื่นเพิ่มกันดีกว่านะฮะไม่แน่เว้ยคุณผู้ชมมันอาจจะมีอันอื่นก็เป็นไปได้นะฮะ Minecraft TH Gamer TV What the fuck <laughs> มันโปรโมทช่องขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชม Minecraft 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 มีมไหมคุณผู้ชม เราลองดูมีมกันดีกว่านะฮะว่ามีมภายใน Minecraft ที่อยู่ใน TikTok เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าโอ้ เข้ามาปุ๊บนี่ก็เจอถือโลงศพเลยนะฮะซึ่งก่อนเราจะไปดูกันนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเองซึ่งภายในช่องนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราเล่นเกม Minecraft PE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคุณผู้ชมเรามาลองดูกันดีกว่าว่า Minecraft มีเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะอันแรกเลยเว้ยคุณผู้ชมไหนดูซิอ่าฮะ ทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะคุณผู้ชมโอ้ยมี creeper ด้วยคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าระเบิด <laughs> ไม่ระเบิดนะฮะแต่ตกโลกตาย <laughs> มันต้องซื่อขนาดไหนวะคุณผู้ชมจริงเฮ้ยมันมีกว่า2 4 6 7 7ป่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ถ้าเกิดผมนับไม่ผิดนะฮะน่าจะ7หรือ8คนได้นะฮะโอ้โห โอ้ my god โอ้อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้นะฮะมีมถือโลงศพเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆเลยไหนดูอันถัดไปดิคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้มี stone นะฮะแล้วก็มี torch นะฮะไหนดูซิอ่ะฮะต่อหินขึ้นมาสูงระดับนี้นะฮะมันสูงเกินไปหรือเปล่าวะคุณผู้ชมแล้วก็กดปุ่มนี้อ่ะฮะแล้วยังไงต่อ control ข้างล่างเหรอฮะคุณผู้ชมไม่น่าใช่นะฮะคืออะไรวะอ๋อเด้งป่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะเด้งว่ะน่าจะใช่นะแต่ดูเหมือนกับคลิปนี้จะยาวนานมากๆเลยนะฮะผมภาวนาว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไรกับเด้งๆแน่ๆเพราะเนื่องจากว่ามันมี slime block แล้ว ไหนดูซิคุณผู้ชมหรือว่ามันจะทำเป็นลิฟต์วะคุณผู้ชมไม่แน่นะคุณผู้ชมมันอาจจะทำเป็นลิฟต์ก็ได้นะฮะเอ้ยใช่จริงด้วยคุณผู้ชมมันทำเป็นลิฟต์เว้ยคุณผู้ชมซึ่งอันนี้น่ะมันจะเป็นลิฟต์แบบ automatic นะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่าๆนะฮะเราจะต้องทำการวางพวกระบบ redstone เนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าอันนี้นะครับไม่จำเป็นเลยนะฮะโอ้เวอร์ชันใหม่มันก็มีข้อดีนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิเฮ้ยอันนี้เราดูไปแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เหมือนกับว่าอยู่ในบ้านอ่ะฮะมีบล็อก iron นะฮะเหมือนกับว่าจะปลุกอะไรบางอย่างโอ้ <laughs> นี่พี่โตปะเนี่ย <laughs> โอ้คุณผู้ชมฮะมีพี่โตภายใน Minecraft โอ้โหดูหน้าเต้นคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหเห็นหน้าเต้นแล้วงี้ผมคิดว่าคืนนี้ผมน่าจะหลับไม่ได้แน่ๆเลย <laughs> ไม่นึกเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมว่าเราจะเจอพี่โตภายใน Minecraft นะฮะไหนดูคลิปต่อไปสิอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรวะคุณผู้ชมเขาไม่ได้บอกด้วยอ่ะ 4U คืออะไรวะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนเขาจะวางเป็น 3x3 นะฮะแล้วก็มีถังอ่ะฮะมีต้นไม้อ่ะฮะอันนี้คืออะไรวะมีปุ่มอ่ะฮะแล้วก็วางบล็อกไม้ข้างบนหรือเปล่าอ๋อ วางเป็นบันไดนะฮะคุณผู้ชมเขาจะทำอะไรบางอย่างนะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมก็ตั้งใจดูมากๆนะฮะมีน้ำอ่ะฮะมีน้ำอยู่ตรงบันไดอ่ะฮะอ๋ออย่างนี้นะว้าว โอ้ my god <laughs> คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ไหมนะมันเป็นเหมือนการปั๊มน้ำแบบ infinity นะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยอันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยคุณผู้ชมว่ามันสามารถวางน้ำตรงที่เป็นขอบของบันไดได้นะฮะเอ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบนะฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยไหนดูซิอันนี้มีทะเลทรายนะฮะโอ้เจอ diamond ฝนตกอะฮะเจอ Enderman นะฮะไปสู้ Enderman ปุ๊บนะฮะแล้วก็ประตูไป Nether what สร้างประตูไป Nether แล้วก็หลับใน Nether อะไรกันเนี่ยโอ้ยอันนี้ผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมมันดูเหมือนกับว่าเป็นการแหกกฎฟิสิกส์ภายในเกม Minecraft นะฮะปกติแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะนอนได้ภายใน Nether นะฮะและปกติแล้วเนี่ยเราไม่สามารถวางถังน้ำได้ภายใน Nether และปกติแล้วเนี่ยเราน่าจะไม่สามารถทำการสร้างประตูนะฮะที่อยู่ภายใน The End ได้นะฮะแต่ว่าภายในคลิปนี้นะฮะเขาสามารถทำได้หมดเลยว้าวเฮ้ยอันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋วนะฮะไหนดูซิว่าทำอะไรเพิ่มบ้างโอ้ยอันนี้ขุด bedrock เนี่ยคุณผู้ชม <laughs> อะไรมันจะหนักขนาดนั้นนะฮะอันนี้น่าจะเปิดกล่องแน่เลย ซึ่งปกติเลยนะมันไม่สามารถเปิดกล่องได้นะฮะถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยอยู่บนหัวนั่นเองแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น snow นะฮะโอ้โห สร้าง snow ภายใน Nether นะฮะอะไรมันจะจับขนาดนั้นวะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นการ enchant ของนะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นการ enchant ที่แบบว่า advance มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมน่าจะเป็นโอ้เฮ้ยอันนี้ผมรู้จักคุณผู้ชมอันนี้กิน <laughs> อันนี้มันกินบล็อกไม้เลยนะคุณผู้ชมโอ้โหปกติเราก็ต้องกินอาหารถูกต้องไหมแต่ว่าอันนี้นะฮะแม่งกินบล็อกไม้เลยนะฮะ advance จัดๆนะฮะโอ้โหแกะยังมองหน้าเลยว่ามึงทำอะไรกันวันนี้ไหนดูคลิปต่อไปสิคุณผู้ชมโอเคเปิดประตูว้าว what ประตูมันแปลกๆว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะ โอ้ เป็นการเปิดประตูที่แบบว่าหลากหลายฟังก์ชันมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นทรายอ๋อดูดทรายขึ้นไปนะฮะแล้วก็ประตูนี้ดูที่คุณผู้ชมเป็นอะไรอุ้ยโอ้โห โอ้ประตูมันเป็นแบบ animate ด้วยนะฮะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะอยากได้แบบนี้มากเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ดูแบบนิ่งว่ะเฮ้ยอันนี้นิ่งว่ะ <laughs> ผมคิดว่าระบบน่าจะรวนอ๋อเดินทะลุนะฮะแล้วก็อันนี้โอ้ เด้งในรูปแบบนี้เลยนะฮะโคตรแจ๋วอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ผมชอบมากนะฮะผมชอบเรื่องระบบ redstone ในรูปแบบนี้อยู่แล้วนะครับโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะคุณผู้ชมอันนี้ดูเหมือนกับว่าอ๋อเป็นระบบด้านล่างเลยนะฮะประตูไม่เปิดนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นประตูข้างๆอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะเฮ้ยอันนี้ถือว่า simple มากนะฮะแล้วก็ได้กล่องนะฮะซึ่งภายในกล่องนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีเรือหรือเปล่าผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยสวัสดี Enderman อุ้ยสู้ Enderman ว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องโอ้โหสู้กับ Enderman มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย Enderman <laughs> โอ้แม่งสู้กับ Enderman นะคุณผู้ชมโอ้โหเอาเรื่อง <laughs> มันสู้กับ Enderman ยังไงก็ไม่มีทางชนะคุณผู้ชมดูอยู่ตรงนี้นะชุดก็ไม่ full ด้วยนะฮะดาบก็เป็นดาบกากด้วยนะฮะยังไงคลิปนี้นะฮะน่าจะไปหวันแน่ๆเลยนะฮะถือว่าส่งหัวใจให้เขาแล้วกันอันนี้เป็น diamond หรอคุณผู้ชมว้าว2ก้อน3ก้อนแล้วก็4ก้อนว้าวอะไรวะนะคุณผู้ชม Herobrine เหรอ <laughs> Herobrine มาขวักมือนะฮะเฮ้ยสวัสดีเรา player แกทำอะไรอยู่นะเจอ diamond แล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยอันนี้แม่งแจ๋วว่ะคุณผู้ชมปกติแล้วใน Herobrine มันจะพุ่งเข้าหาเรานะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าคลิปนี้นะฮะดูเหมือนก็ Herobrine เนี่ยทำการทักทาย player เอ้ยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แจ๋วมากนะฮะซึ่งแคปชั่นเขาเขียนว่า Herobrine what <laughs> มันก็ what จริงๆนะคุณผู้ชมมันก็งงๆนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นว้าว oh my god ว้าวโอ้ <laughs> ยลงมาลึกขนาดนี้เหรอคุณผู้ชม what เอาใหม่สิเอาใหม่เดี๋ยวก่อนนะ ลงไปอ่ะฮะ โบะ What <laughs> อารมณ์มันเหมือนกับว่าเป็นการวนลูปแบบคุณผู้ชมคือมันกระโดดลงมาจากภูเขานะฮะแล้วก็ลงไปในหลุมนะฮะหลังจากนั้นฮะเวลามันเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บนะฮะมันก็อยู่บนเขาเหมือนเดิมเว้ย <laughs> ซึ่งอันนี้มันเป็นที่แบบว่าแปลกมากเลยนะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราคิดดีๆผมคิดว่าเขาน่าจะทำการตัดต่อก็เป็นไปได้นะฮะ มันก็คิดได้อยู่เหมือนกันนะฮะโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ย5คูณ5อ่ะฮะอันนี้ก็คูณไป17บล็อกถูกต้องไหมอ่ะฮะคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะทำอะไรฮะผมคิดว่ามันน่าจะทำอะไรบางอย่างนะฮะคูณไป17บล็อกอ่ะฮะแล้วก็ TNT อ๋อมีป้ายด้วยนะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันน่าจะระเบิดแล้วก็ทำการบล็อกน้ำหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับอ่าฮะแล้วก็วางทรายไว้ข้างบนอ๋อ อารมณ์วันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกับดักเพื่อนแน่ๆนะฮะผมมั่นใจแบบ 100% นะฮะว่ากับดักแน่ๆแล้วก็เปิดปุ๊บโอ้ เฮ้ยอันนี้แจ๋วนะฮะทำการซื้อไปนะครับแล้วก็นี้แมวนะฮะอันนี้แมวในชีวิตจริงว่ะคุณผู้ชมแล้วก็ดูเหมือนก็จะเป็นปลาภายใน Minecraft อยากรู้เหมือนกันว่าปฏิกิริยาแมวจะเป็นยังไงนะฮะวางปลาไปนะฮะแมวกินเปล่าวะคุณผู้ชมเฮ้ยกินเฉยเลยนะฮะเลยดูเหมือนจะเพิ่มพลังด้วยนะฮะได้เอฟเฟกต์ particle หัวใจด้วยนะฮะเฮ้ยอันนี้แม่งแจ๋วว่ะคุณผู้ชมทำการกดไลค์ไปนะฮะเดี๋ยวก่อนนะลูก <laughs> เอ้ยเด็กแม่งสู้ creeper เฉยเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้ โหแม่งระเบิดเฉยว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะสู้ปุ๊บนะอยู่ๆก็ creeper ระเบิด <laughs> แรงแม่งโคตรเยอะคุณผู้ชมอะไรมันจะรุนแรงมากมายขนาดนั้นนะฮะทำไมมันน่ากลัวแบบนี้วะคุณผู้ชมคลิปเดี๋ยวนี้ว้าวเจอเธอคนนี้อีกแล้วนะฮะรู้สึกว่าเธอน่าจะชอบ มายคราฟ มากๆเลยนะคุณผู้ชมว่าเราเจอบ่อยมากนะฮะคลิปที่แล้วเราก็เจอนะคลิปนี้เราก็เจอนะฮะอันนี้นางกำลังบ่นอะไรเรื่องอะไรบางอย่างกับ skeleton นะฮะคุณผู้ชมเฮ้สวัสดี player เกิดอะไรขึ้นโอ้ โอ้โห จะเกิดอะไรขึ้นถ้า มายคราฟ กลายเป็นโลกวงกลม <laughs> ปกติแล้วเนี่ย มายคราฟ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นบล็อกนะฮะหรือจะเป็น monster หรือจะเป็นสัตว์หรือจะเป็น player นะฮะอันนี้นะเขาทำการลง mod ไว้คุณผู้ชมเพื่อทำการเปลี่ยนให้บล็อกเหลี่ยมๆนี่นะกลายเป็นวงกลมนะฮะทำให้ตัว player ก็กลายเป็นวงกลมวงรีด้วย <laughs> โอ้ลองดูหน้า creeper คุณผู้ชมหน้า creeper ก็แปลกนะฮะโอ้โห แมงมุมก็แปลกนะฮะคุณผู้ชมโคตรแปลกนะฮะแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ what เอ้ยอันนี้ upside down ไงคุณผู้ชมอันนี้เราก็เล่นแล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นคลิปนี้นะฮะก็สามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้นะไปเป็น upside down คุณผู้ชมเพื่อทำการเปลี่ยนทิศทางของโลกนะฮะปกติแล้วเราต้องเดินอยู่ที่พื้นใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราทำการลง upside down ไปปุ๊บนะฮะเราจะสามารถเดินเอียงซ้ายเอียงขวานะฮะหรือจะเดินกลับหัวก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้ก็แจ๋วมากๆเลยนะครับอันนี้ what หมูโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมแค่ถือแครอทชิ้นเดียวนะฮะโอ้โหดูเหมือนกับว่าหมูเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะฮะอันนี้เป็นเต่านะฮะเต่าทะเลว้าวมีลูกเต่าเยอะมากนะฮะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับวัวอ๋อเป็นการช่วยชีวิตวัวว่ะคุณผู้ชมโอ้ ช่วยชีวิตลูกวัวนะฮะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นจิ้งจอกนะฮะดูเหมือนกับว่าจะเอาดอกไม้ให้จิ้งจอกนะฮะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ดอกไม้นะคุณผู้ชมมันคือต้นไม้อะไรก็ไม่รู้นะฮะที่เหมือนกับว่าเวลา player โดนไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด damage ด้วยนะฮะซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับไหนดูนี้สิโอ้อันนี้รู้สึกว่าจะมืดมากนะคุณผู้ชมเปิดมาปุ๊บนะฮะ What อะไรวะเมื่อกี้แวบๆผมมองไม่ทันเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าชาวบ้านจะกลายเป็น iron golem ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่านี้มันน่าจะเป็นชาวบ้าน golem นะฮะรวมชื่อกันก็น่าจะเป็น village golem ก็เป็นไปได้ อะไรกันวะเนี่ยรู้สึกว่าจะแปลกมากเอ้ยเธอทำอะไรวะนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะกินน้ำอ๋อของฟูของฟูนะฮะนี่บ้วนน้ำใส่อ๋อ ป้อนน้ำให้แมว <laughs> แมวติดพิษคุณผู้ชม <laughs> อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหชีวิตจริงแม่งโคตรเรียวนะฮะนี่ป้อนน้ำให้แมวนะฮะแมวกินปุ๊บนะฮะแมวติดพิษ What the fuck ไอ้อันนี้แม่งแปลกว่ะคุณผู้ชมโอเคขออีกสักคลิปนึงแล้วกันคุณผู้ชมขอแบบฮาๆเลยนะฮะอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคลิปสุดท้ายนะฮะถ้าฉันเห็น Minecraft TikTok จบ What เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเขาจะเจอน้ำหรือเปล่าลองเปิดมานี่สร้าง world ใหม่แล้วนะฮะคุณผู้ชมดูซิว่าจะเจอน้ำหรือเปล่าผมว่าไม่เจอเว้ยผมว่าไม่เจอเจอปะเจอเฉย <laughs> อันนี้น่ะมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าโคตร simple นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเจอน้ำนะฮะคลิปนี้ภายใน TikTok เนี่ยจะจบลงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะภายใน YouTube มันก็มีเหมือนกันนะเว้ยที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดเจอน้ำคลิปนี้จบเล่มนองนี้นะฮะซึ่งคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีระยะเวลาแค่ประมาณ 15 วิได้นะถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยโอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับภายใน EP ที่ 2 นี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าคอนเทนต์ภายใน Minecraft ใน TikTok เนี่ยมันเยอะมากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์หรือถ้าติดตามหรือกด subscribe กันนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งมาในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย